ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองของเรานะคะคุณผู้ฟังก็แน่นอนค่ะ ตอนชั่วโมงแรกที่เราเป็น playlist กัน ค่อนข้างจะเป็น playlist ที่เกี่ยวกับฝน เพราะว่าฝนตกอะ ฝนตก ฝนตกในหลายพื้นที่
โอ๊ย
เยอะดีกว่าน้ำตาตกไหม ถ้าเทียบกันฝนตกกับน้ำตาตกเลือกฝนตกดีกว่าไหม
ครับ
น้ำตาตกมันเศร้า ฝนตกยังพอลุ้น ซึ่งคุณผู้ฟังก็ขยันขันแข็งในการส่งเพลงมามากเลยนะคะฤดูที่แตกต่าง บางคนไปจนถึงจุดที่ ยิ่งสูงยิ่งหนาวเดี๋ยว ไม่สิ เดี๋ยวก่อนเรายังไม่ข้ามไปหน้าหนาวไหมใจเย็นๆอยู่ที่หน้าฝนก่อนนะเราใจเย็นก่อนนะคะก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะคะเราเริ่มต้นมาสำหรับใครที่ รู้สึกว่ายังเป็นชายขอบของหน้าร้อน <laughs> ตกช่วงฤดูร้อนอยู่ก็อันดับที่สิบสี่เมื่อกี้เหมาะเลยถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมแต่จริงๆไปทะเลไม่ได้แปลว่าต้องไปแต่หน้าร้อนป่ะ
ครับ อือฮึ
จริงๆทะเลมีเสน่ห์นะ
ครับ
ทะเลมีเสน่ห์สามฤดูก็ไม่เหมือนกันหน้าร้อนไปสีของทะเลกลิ่นของทะเลลมที่พัดมันก็โทนหนึ่ง
ถูก
พอหน้าฝนทะเลมันก็จะน่ากลัวอีกแบบเงาเงาไป่อีกแบบนึงแต่อย่าเดินลงช่วงจังหวะนั้น
ใชๆ ๆ ใช่ อืม
อ่าขึ้นยาก
ใช่ครับ
นะคะเพราะจริงๆมีประสบการณ์ขึ้นยากค่ะคุณผู้ฟัง
<chuckles>
อ่ามันมันอันตรายจริงเวลามันไหลดูดขึ้นไปคุณผู้ฟังมันพูดไม่ได้พูดตลก
อันตรายมากอันตรายมากจริงๆอืม อืม
นี่เป็นคนพูดจริงจังมาตลอดคุณผู้ฟังบางคนชอบคิดว่าพี่อ้อมจัดรายการดูตลกคุณผู้ฟังนี่เป็นคนซีเรียส
ครับ
เวลาอ้อมพูดว่าทรายมันม้วนตัวเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ
ครับ
ถูกป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ถึงตอนพูดอ้อมจะคิดถึงทองม้วนสดก็ตาม
อือฮึ
เห็นไหมเป็นคนแบบเนี้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรอะ
คือพอได้ยินคำว่าม้วนน่ะ จากที่สนใจเรื่องทรายดูดและดูทรายม้วน อยู่ๆจิตมันก็ส่งไปที่ทองม้วนสด
ครับ
เราคงยังไม่ได้กินไง
ครับ
เพราะฉะนั้นใจเรายังตัดไม่ขาด
สมองเราผูกไว้กับกระเพาะ
<laughs> สมองกระเพาะกันเป็นเส้นตรงมาด้วยกันคือจริงๆแล้วคนเราสมองแล้วมันควรจะไปสู่สิ่งอื่นใช่ไหมคะของเราสมองสั่งตรงมากระเพาะ
<chuckles> ครับ ครับ อือ ครับ
และจริงๆแล้วมีสมองไหมไม่แต่มีแต่กระเพาะ
<chuckles>
<laughs> แล้วพูดเรื่องอะไรกันวะ <laughs> แล้วก็มันเป็นกลับไปที่ทะเลหน้าหนาวทะเลหน้าหนาวก็จะอีกแบบฟ้ามันก็จะใสในอีกแบบนึง
ใสมากทะเลหน้าหนาวดีมากจริง
จริงๆป่ะอ่ะแล้วเราลองลองนึกสิแล้วเราไปเปิดเพลงเกี่ยวกับทะเลทั้งหมดอ่ะ
ๆ อืม
จะไปนั่งโง่นั่งฉลาดอยู่ริมทะเลก็ได้หรืออยากไปทะเลฉันพร้อม
อืม ใช่
จริงๆฉันก็พร้อมนะแล้วไม่ต้องเป็นต้องไปกับใครนะคุณผู้ฟัง
ใช่ ถูก ๆ จริง ไปคนเดียวก็ได้
เราต้องหัดเปิดลองเปิดใจตัวเองไปคนเดียวในหลายๆที่ดูบ้าง
ใช่ครับ
เราอาจจะพบกับ เขาเรียกว่า ความน่าสนใจในอีกแบบนึงแล้วเราจะรู้ว่าเราทำอะไรได้มากกว่าที่คิด
อืม ใช่
การไปคนเดียวมันทำให้เราเห็นตัวเองว่าเราทำอะไรได้แค่นี้เราเคยคิดว่าโอ้ยเรื่องนี้ง่าย
ถูก อืม
ไปคนเดียวเจอก็ไปเลยจ้าน้ำตาตกเลยจ้าฉันน่ะ
ใช่ แล้วมันเห็นสิ่งรอบข้างด้วยนะ
ใช่เพราะมันจะต้องสังเกต
อืม ใช่ เพราะว่าปกติถ้าไป เราไปกับเพื่อน เราก็จะโฟกัสกับเพื่อน
ถูก
อืม
แต่อันนี้พอไปคนเดียวอันนี้ก็ต้องสังเกตอันนี้ก็ต้องดูแล้วจะรู้สึกช้าขึ้นมาทันที
อืม ใช่ ใช่ๆ
ค่อยๆค่อยๆและกินข้าวก็ไม่ต้องรีบ
ใช่
เพราะไม่แล้วและ concentration มันจะอยู่ที่ข้าว
ถูกครับ
หรือบรรยากาศว่าอ๋อคนแถวนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นคุณผู้ฟังบางทีเราคิดนะโอ้ยเรื่องนี้ง่ายถ้าเป็นเราเราทำได้
ใช่ๆ อืม
ฉันเคยน้ำตาตกที่ญี่ปุ่นมาแล้วขนาดเป็นประเทศที่ไป
บ่อย ๆ <chuckles> อืม
ไปบ่อยเลยนะพอ
อืม
ไปคนเดียวตอนตอนเคยไปคนเดียวมาแล้ว
อืม
และเคยไม่สบาย
อืม
คนเดียวโอ้โห
อืม หนักเลย
เรียกได้ว่าเป็นนางห้องอะ
อืม
เป็นนางห้องอยู่ที่ห้องคุณผู้ฟังลองคิดสิถ้าคุณไปญี่ปุ่นหรือไปพูดกันไม่รู้เรื่องด้วย
อืม
แล้วคุณอาเจียนอะ
อืม
คุณนอนสลบอยู่ในห้องอะ
แล้วระบบโรงบาลเขาก็ไม่เหมือนของบ้านเรา
ไม่ได้เข้าด้วยแล้วคือนอนแล้วจะเอายังไงดีวะเอายังไงวะแล้วบอกตัวเองแล้วพอดีขึ้นเราก็จะมี
<chuckles> อืม
skill การเอาตัวรอด
ครับ
นั่ง shuttle bus ของโรงแรมออกไป
อืม
ออกไปที่ไหน
อืม
ออกไปที่ชานชาลา
อืม
แล้วดิฉันก็ไปร้านสะดวกซื้อ
อืม
สิ่งที่ฉันทำคือต้องเอาตัวรอดถ้าเราท้องไม่ดีหรืออาเจียนเงี้ยกินชาใช่ไหม
อือ อือฮึ
มันจะช่วยอีฉันก็ไปซื้อชาเข้มๆหน่อย
ชาเข้ม ๆอา อืม
แล้วก็ซื้อขนมปังให้มันมีแป้ง
อือ ๆ
อ่าเตรียมเอาขาบยัดตัวแล้วสิ่งที่ฉันทำคือเอาว่าสู้สุดใจในเมื่อมันเริ่มดีขึ้นโงหัวขึ้นฟรับ
คือ อืม เราต้อง
ซื้อตั๋วแล้วก็ไปอีก
ถูกต้อง
เมืองนึง <laughs> เราต้องสู้
เราต้องเที่ยว <chuckles> อืม
ดิฉันก็ซื้อตั๋วไปอีกเมืองนึงไปหมู่บ้านไอ้อะไรวะที่มันเป็นหมู่บ้านที่หลังคามันอย่างนั้นนะคะคุณผู้ฟังที่เป็นหมู่บ้านโบราณ
อ๋อ ๆที่ใช้ เหมือนกับใช้ฟางมุง ๆ ๆ ๆอืม
ใช่ ที่มันเป็นหมู่บ้านในเขาเรียกอะไรวะยูเนสโกเขารองรับรองแล้วอะว่าเป็นไอ้ไอ้หมู่บ้านนั้นนะมรดกโลกอะ
อือ ๆ ครับๆมรดกโลกมรดกโลกอืม
อีฉันก็ไปตรงนั้นนั่งรถไปเกือบชั่วโมงหนึ่งดิฉันก็นั่งกินขนมปังอยู่ข้างทาง
อืม
พร้อมกับกระดกชาไปเรื่อยๆแล้วก็นั่งหน้าสุดเพราะว่าเผื่ออาเจียน
อืม
แต่ยังใจรักคือคนเราพอโงหัวได้อะเราก็ต้องดู ability ของเราว่ามันไหวไหม
อืม
และคาดการและถ้าพอไหวหน่อยเว้ย
อืม
เอาว่าไปแล้วก็ทำให้ร่างกายอุ่นๆใช่ไหมก็นั่งรถชมวิวไป
อืม
อ่ะแล้วก็ไปถึงเมืองนั้นนะเดินเพ้ออยู่คนเดียวได้ว่ะ
อืม อืม
สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยมันก็ทำได้แต่ในแล้วไปเดินแช่น้ำร้อนคนเดียวด้วยนะ
อา
อีกเมืองนึงอีกวันนึงไปอีกเมืองอีกสมมติวันแรกไปเมืองทางขวา
อือฮึ ครับ
วันถัดมาไปเมืองทางซ้าย
อืม
คืออันนั้นไปคนเดียวมันก็เปิดโลกแต่ในขณะที่เวลาคุณหอบความเศร้าไปเที่ยวคุณผู้ฟังเพียงแค่หลงป้ายรถเมล์น้ำตาก็ไหล
ทำไมโลกช่างโหดร้ายกับเราขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เวลาที่จิตมันตกอ่ะ
อืม
พอหลงรถเมล์แล้ว Google บอกว่าให้ขึ้นตรงนี้
อืม
อี Google บอกให้ขึ้นตรงนี้แต่ทำไมมันไปไม่ได้วะอืมแล้วมันแบบฝั่งไหนกันแน่วะ Google บอกให้ชัวร์สิอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
แล้วลังเลลังเลจะไปยังไงคือถามคนพื้นที่คนพื้นที่ก็บอกให้ไปอีกทางนึง
อะฮะ
เลิกลากเลิกลากแล้วอยู่ๆน้ำตาก็เธอแบบไหลลื้นๆออกมาคุณฟังนึกว่าเล่น เอ็ม วี
อืม
แล้วมันก็ไหลออกมาว่าแบบเออทำไมต้องมาคนเดียววะทำไมต้องมาทำอย่างนี้ถ้ามันมีอย่างนี้มันคงไม่เป็นอย่างนี้มันจะแล้วแบบเรามันไม่ดีพอนั่นไงคือมันถาโถมถึงจะบอกคุณผู้ฟังว่าแต่เมื่อเราข้ามเหตุการณ์นั้นได้เราจะมีความภูมิใจบางอย่างซึ่งคุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าพี่เล่าเรื่องเลอะเทอะอะดูไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม จริง อืม
อยากจะบอกว่ามันเหมือนไม่มีอะไรนะคะแต่เรื่องของคนแต่ละคนที่จะทำให้เราก้าวผ่านขอบเส้นของตัวเราเองความสามารถของตัวเราเองมันอาจจะเล็กสำหรับคนอื่นแต่ใครจะไปรู้มันอาจจะใหญ่สำหรับคนคนนั้นให้เขาได้ทดลองทำอะไรถูกป่ะ
อือฮึ
และเมื่อเราเผชิญกับความเหงาหรือความที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เก่งพอ ถ้าเราพึ่งพาตัวเองได้ มันจะเป็นสภาวะที่เรารู้สึกแข็งแรงขึ้น
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องฝึกจากเรื่องเล็กๆก่อน เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่รู้สึกหวาดกลัวที่จะเดินก้าวข้าม
ใช่
comfort zone ของตัวเอง จริงๆไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ
comfort zone ที่ว่าแน่ๆ ไม่ได้แปลว่าเราไม่ตายนะ
อือฮึ
สมมติเราบอกว่าโอ้ไม่อยากออกจากบ้านไม่ไปไหนเลยเราอยู่แต่บ้านดีกว่าบ้านปลอดภัย ตายในบ้านได้นะคะ
อือฮึ
ถูกปะ
ใช่ครับ
แค่เราต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามหรือต่อให้ไม่มีแผนเราจะรู้ว่าแย่ที่สุดทำอย่างไรได้บ้างอ่ะถูกไหมพี่กวง
อืม ถูกครับ
นะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ เฮ้ยอยากจะฝึกตัวเอง มันมีได้หลายสนามมากในชีวิตประจำวัน
ใช่
ก้าวข้ามทีละนิดทีละนิดค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย และถ้าคุณอยากจะก้าวข้ามสิ่งสิ่งนี้ ไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวก็ได้คุณผู้ฟัง ถ้าคุณอยากไปดู Taylor Swift คุณไปคนเดียวได้ไหมได้ แล้วคุณจะมีเพื่อนที่นั่นเต็ม
โอ้ แน่นอน
โอ้โห เต็มเขาเรียกว่าเต็มทั้ง arena เต็มทั้ง stadium เพราะอะไรทุกคนมุ่งไปดู Taylor Swift The Era Con อ่า The Era Tour ถามว่าทำไมเขาถึงพุ่งไป เธอจ๊ะ ในเอเชียมันจัดอยู่กี่ที่ก่อน
อืม
และในที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Swiftie คงทราบข่าวนี้กันแล้วกับ Taylor Swift The Era Tour กำลังจะจัดขึ้นที่สิงคโปร์ทั้งหมด หก รอบ ที่เราบอกตั้งแต่เมื่อวานมีรอบวันที่ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ก็คือปีหน้านะคะ เดือนมีนา หก วันที่อ้อมบอกที่สิงคโปร์ National Stadium เป็นประเทศเดียวในแถบ ตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นนะคะ
ครับ
ที่ Taylor Swift จะไปแสดงผลงานเพลงของเธอนะคะ จากทุกอัลบั้มที่ผ่านมาซึ่งธนาคาร ยู โอ บี เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการและเป็น partner ในการ presale บัตรคอนเสิร์ต Taylor Swift The Era Tour ในครั้งนี้ ถามว่ายังไงต่อเขามีสิทธิพิเศษแบบ Exclusive สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตนะคะ และเดบิตนะคะสองบัตรนะคะ บัตรเครดิตและเดบิตของ ยู โอ บี รวมถึงบัตรเครดิตและบัตรเดบิตของ Citi คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในรอบ presale ก่อนใคร ถามว่าวันไหนเริ่ม พรุ่งนี้จ้ะ วันนี้วันที่สี่นะจ๊ะ เตรียมตัวให้เรียบร้อย วันที่ห้าคือพรุ่งนี้เริ่มที่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง เจ็ด กรกฎาคม ก็คือวันศุกร์ถูกไหม
ครับ
วันวันที่เจ็ดมันคือวันที่ศุกร์ถึงวันวันศุกร์ถึงแปดโมงเช้า บอกได้เลยว่าคุณผู้ฟังเตรียมตัวให้ดีๆ เพราะ สำหรับคนที่ถือ ยู โอ บี และ Citi นะคะ ในสิ่งนี้มีสิทธิ์ซื้อก่อนใคร แต่อย่าลืมว่าบัตรมีจำนวนจำกัดมาก่อนได้ก่อน แล้วยังไงคุณผู้ฟังเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ticket master dot s g ได้เลย ใช้คำนี้นะคะ ticketmaster dot s g คุณผู้ฟังเข้าไปเลย ไปดูขอบคุณนะคะสำหรับบัตร ยู โอ บี ที่เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ Swiftie อีกหนึ่งช่อง ถูกไปพี่กวง
ถูกครับ
น่าดูปะ
น่าดูมาก
เป็นใครใครก็อยากเมื่อวานคุณผู้ฟังส่งมา
อือฮึ
อยากไปดูทำไมเขาไม่เล่นที่ไทยแม่อย่าให้พูด อย่าให้พูดเดี๋ยวเครียด เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเครียดนะคะอ่ะคุณผู้ฟังส่งมาใช่ใช่ใช่ไอ้บ้านที่พี่อ้อมพูดถึงคือชิราคาวาโกะ
อา
ใช่ค่ะ และดิฉันก็เดินไปถึงบ้านที่เขาปักหมุดอ่ามีคนบอกว่าบ้านเนี้ยเขาเลี้ยงปลาเองเป็นบ่อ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 
อืม อืม
ปลาจะสดมาก แล้วถ้าไปคือปลาสดจริงและดิฉันไปฉันแทบจะยึดบ้านเขาเพราะว่าดิฉันเป็นคนสุดท้าย
อือฮึ อืม อืม
ครัวแทบปิด แล้วนั่งอยู่คนเดียว คือคุณผู้ฟังมันก็เป็นหมู่บ้านที่น่าไปนะคะเอาจริงๆคือประเทศเที่ยวไหนก็ได้นะ
ใช่
เมืองไทยก็เที่ยวได้
ลองก็ได้เมืองไทยใกล้ ๆ one day trip ก่อนก็ได้ไปคนเดียว
โอ้พูดถึง one day trip
อืม
รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยรถไฟเขามีอีกแล้ว one day trip อีกแล้ว
อืมเขามีตลอด ใช่
ใช่แต่ล่าสุดเป็นไปไหนนะพี่กวกอ้อมเนี่ยถ่ายรูปเก็บไว้จะส่งให้แม่
อือฮึ
แม่แต่คิดว่าแม่น่าจะซื้อตั๋วเสร็จตั้งแต่อ้อมถ่ายรูปแล้ว
<chuckles> คุณแม่มักจะรู้ก่อนเสมอ
แม่นี่ก็ เออแม่รู้ก่อนทุกคนเลยเอาจริงๆเขาก็จะมีนะคะ
ใช่ อืม
one day trip ไปนู่นนี่นั่นล่าสุดเขาเหมือนไปจังหวัดอะไรนะพี่กวงเขาจัดไปไหนเว้ย
อืมมีมีเยอะอะ
เดี๋ยวอยากจะบอกคุณผู้ฟังจังเลยซึ่งมันน่าไปมากเลยนะ
ครับ
น่าดีได้ดีอะเนาะพี่กวงเนาะ
ครับ
หรือถ้าไม่อย่างนั้นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้พวกรถไฟฟ้า เอ็มอาร์
อืม
ที อ่ะเอาจริงๆอ่ะลองนั่งมันดูทั้งแบบสี่คุณผู้ฟังใช่ปะ
อาใช่ ใช่
สายสีเหลืองอันใหม่
อาอย่างเงี้ย ตอนนี้ใส่สีเหลืองนั่งฟรีอะลองดู
สายสีเหลืองตอนนี้ไม่ฟรีแล้ว <coughs> เริ่มเริ่มแล้วแล้วก็ค่าค่าโดยสารจะอยู่ที่สิบห้าถึงสี่สิบห้าบาท
อ้อ ใช่ ขึ้นเดือนใหม่แล้ว ใช่ๆ ครับ
คือสี่สถานีแรกอะค่ะจะมีการคือคือต่างกันสตาร์ทสิบห้าแล้วก็ต่างกันราวๆสี่บาทต่อสถานีแต่พอสถานีที่เยอะๆเยอะๆขึ้นจะเริ่มคุ้มคุณฟังก็นั่งหัวยันท้ายสิ
อือฮึ อือฮึ ใช่ ๆ
สี่สิบห้าไปสี่สิบห้ากลับดูนั่นดูนี่ไปสวยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศถ่ายรูปได้ด้วย
อืม
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย B Dynamic อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
และคืนนี้เจอกันค่ะกับอังคารคลุมโปงนะคะคุณสิตางบัวทองค่ะเธอจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันจะส้มหยุดหรือไม่หยุดติดตามกันได้คืนนี้กับ B Dynamic อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ลงทุนยืดหยุ่นในตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง X